สวัสดีค่ะขวัญ อุษามณีค่ะ ก็ตอนนี้ขวัญไม่ได้อยู่ที่ไหนนะคะ ก็มาอยู่ที่ร้านของขวัญเองค่ะ ก็ชื่อร้านว่า festa cafe นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นร้านที่ขวัญแล้วก็คุณแม่แล้วก็พี่สาว เราร่วมทุนกันเปิดค่ะแล้วก็ด้วยความที่ครอบครัวของขวัญเป็นคนที่ชอบทานอาหารอร่อยๆเวลาอาหารอร่อยๆก็ต้องมีของหวานใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่ครอบครัวเรารักแล้วก็จัดเป็นธุรกิจขึ้นมาค่ะ ก็มันก็เป็นธุรกิจเล็กแล้วก็พยายามที่จะให้มันอยู่ตัวเพราะว่าเราทำแล้วก็เอาให้มีความสุขแล้วก็ให้ธุรกิจนี้เลี้ยงตัวเขาเองได้
อืมแนะนำเมนูหน่อย
แนะนำเมนูนะคะก็อย่างตอนอันนี้ก็เปิดได้มาประมาณปีหนึ่งแล้วล่ะค่ะใกล้ๆปีหนึ่งอะค่ะก็เราจะเริ่มต้นจากการที่ขายไอติมอย่างเดียวก่อนแล้วเราก็เพิ่มมาเรื่อยๆตามที่พี่ๆเขาอยากจะทานกันอย่างตอนแรกพี่พี่เขาบอกว่าอยากจะทานกาแฟใช่ไหมคะตอนนี้เราก็เพิ่มกาแฟมาแล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็จะเพิ่มเป็นนี่เมนูแนะนำวาฟเฟิลค่ะ เมนูน่าทานไหมคะอันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่วาฟเฟิลนะคะ แล้วก็มินิวาฟเฟิล banana วาฟเฟิลมีอีกตั้งหลายอย่างค่ะ ก็ยังไงอยากจะเชิญชวนแวะมาที่ร้านขวัญได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนชอบทานไอศกรีมก็ขวัญแนะนำเป็น banana choco ค่ะ แล้วก็มันยังมีอีกหลายรสมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสนมที่เห็นอยู่ข้างหน้าขวัญนี้คือเป็นรสนมค่ะเป็นนมเย็นนะคะ เหมือนกับที่เวลาเราทาน แล้วก็มีรสสับปะรด มีรส green apple มีรสลำไย มีรสมะนาว มีรสกล้วยด้วยค่ะ ก็มีรสแปลกๆมานะคะยังไงก็อยากให้มาลองชิมกันเพราะว่าไอศกรีมของเนี่ยเป็นไอศกรีม lowfat นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ดูแลหุ่นตัวเองนะคะ หรือว่าคนไหนที่เป็นเบาหวานที่ทานน้ำตาลไม่ได้มากๆ ก็ ทานอันนี้ได้เพราะว่าคุณแม่ขวัญ ก็พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อสุขภาพของครอบครัวเราแล้วก็ของทุกคนที่มาทานไอศกรีมของเรานะคะ ก็อยากให้มาอุดหนุนกันยังไงก็ขอบคุณมากนะคะยินดีต้อนรับค่ะ เจอกันที่เดอะมอลล์บางกะปิชั้น2นะคะ อยู่เยื้องๆกันกับธนาคารกสิกรไทยค่ะ
เรื่องราคาล่ะเป็นยังไงบ้างราคา
ราคามาได้เลยค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็เป็นราคาย่อมเยาเด็กนักเรียนนักศึกษาซื้อได้ค่ะ เพราะว่าขวัญเห็นใจเพราะเมื่อก่อนหนูก็เป็นเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นมาดูที่ราคาของขวัญได้นะคะ ย่อมเยาไม่แพงมากค่ะ
อืมแล้วก็ช่วยฝากผลงานหน่อย
ยังไงก็ถ้าเกิดมาร้านของขวัญแล้วมาทานไอศกรีมของขวัญก็เวลากลับไปที่บ้านก็อย่าลืมนะคะทุกวันจันทร์อังคารช่วงนี้ค่ะละครเรื่องเสือเป็นหงส์จะ on air แล้วนะคะยังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะขอบคุณค่ะ